สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านนะครับผมและพี่ๆน้องๆที่เริ่มที่จะสนใจในกีฬาหมากรุกไทยนะครับ ได้มารู้จักกับประวัติการเปิดหมากนะครับ ว่าการเปิดหมากในหมากรุกไทยนะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ ประวัติการเปิดหมากต่างๆได้พิจารณาจัดแบ่งประเภทและตั้งชื่อตามความเหมาะสมจากเกมการแข่งขันที่สามารถเก็บได้ตั้งแต่ปี 2478 เป็นต้นมา โดยในสมัยก่อนนั้นได้มีการแบ่งประเภทเป็นม้าโยงและม้าคู่ ซึ่งเท่ากับม้าผูกและม้าเทียม ในปัจจุบันนี้ ม้าโยงหรือม้าผูกนั้นนิยมเรียกกันมากว่าม้าโยงขวาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งประวัติดั้งเดิมของม้าโยงขวาหรือม้าผูกนี้มีมาตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2478 ซึ่งปรมาจารย์ พลบจาดบันเถิง ผู้ซึ่งเขียนตำรา200หมากกล ปัจจุบันมีอยู่ในหอสมุดแห่งชาติ ได้นิยมเปิดรูปหมาก ม้าผูกมาตรฐานก่อนเป็นคนแรก ต่อมาเป็นปรมาจารย์มูล ได้นำหมากรูปม้าผูกมาตรฐาน มาปรับปรุงต่อเป็นม้าผูกอิทธิฤทธิ์ กล่าวคือเดินโคนตัวซ้ายมาอยู่ในตำแหน่งของโคนสุรการ คือขอไข่3และชอช้าง6ในปัจจุบันนี้ ในปีพ.ศ. 2497 พระอัฐเทวินทรามาส ได้ปรับปรุงโคนตัวขวาไปทางซ้าย เพื่อหลบขุนไปทางขวา ออกจากสนามรบทางด้านซ้าย ซึ่งหลักการนี้ดีมาก อีกทั้งโคนตัวขวายังเข้าสนามรบโดยผ่านตำแหน่งขุนพล งองู3จอจาน6ได้ทันต้องการ หลังจากที่พระยาอัฐเทวินทรามาสได้ทบทวนอยู่นาน หมากรูปนี้สามารถใช้เรือช่วยบังคับช่องโคนตัวขวาได้อีกด้วย อีกทั้งยังคงทนและสามารถแก้เบี้ยสูงได้ทุกชนิด ดังนั้นเป็นเกียรติแก่ท่านพระอัฐเทวินทรามาส จึงตั้งชื่อรูปหมากการเปิด แบบนี้ว่าม้าผูกบรรลือโลก อันความคิดในการเปิดรูปนี้ แม้จะเป็นรูปที่เล่นยากขัดต่อความรู้สึกเคยชิน อีกทั้งยังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขึ้นขุน ซึ่งนายนครตรีสะอาดและนายสมบรมสุข ได้นำไปเล่นแข่งขันเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2509 ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนัก โดยในขณะนั้นนายปรีชาสินประยูรหรือม้าปรีชา ได้นำหมากม้าผูกมาตรฐาน และม้าผูกขุนพลคู่ต้านไว้อยู่ ครั้นต่อมาอีก 17 ปี หมากรูปม้าผูกบรรลือโลก ได้ถูกนายสุรินทร์รัตนวิจิตรหรือหมอดินแดง นายสุชาติชัยวิชิต เซียนป่อง และบรรดาเซียนชื่อดังในปัจจุบัน นำรูปหมากรูปนี้มาใช้เล่นในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ก็ประสบผลสำเร็จในรูปม้าผูกบรรลือโลกนี้ทั่วหน้ากัน และรูปนี้เองก็กำลังเป็นที่นิยมสูงสุดในหมู่นักหมากรุกขณะนี้ ย้อนหลังกลับไปในปีพ.ศ. 2506 เรือเอกรู้ศรีธรรม มหารู้ เซียนหมากรุกท่านหนึ่ง ได้คิดปรับปรุงโคนตัวซ้ายของม้าผูกอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาโดยนำโคนมาอยู่ในตำแหน่งขุนพล งองู3 จอจาน6 เนื่องจากติดขัดด้านสูงปีกซ้ายของตนเอง จนหมากรูปนี้ได้กลายเป็นรูปใหม่เรียกว่าม้าผูกขุนพล นับว่ารูปหมากนี้ประสบผลสำเร็จดีรูปหนึ่งทีเดียว ในปีเดียวกันนี้เอง นายจำเนียรสิงหผลิน ก็ได้ปรับปรุงโคนตัวซ้ายของม้าผูกบรรลือโลก ขึ้นมายืนในตำแหน่งขุนพล โดยใช้เหตุผลเช่นเดียวกับมหารู้ กลายเป็นรูปหมากใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งรูป นั่นก็คือ ม้าผูกขุนพลคู่ โดยโคนทั้งสองตัวสามารถผูกติดกัน แต่รูปนี้ได้ผลพอสมควรเท่านั้น ครั้นในปี 2507 นายสมบรมสุข แชมป์หมากรุกไทยหลายสมัย ได้เปลี่ยนตำแหน่งโคนตัวซ้าย จากตำแหน่งขุนพลคู่ มาเป็นตำแหน่งโคนสุชาติ คอ3 ฉอชิง6 เพื่อเปิดทางโคนตัวซ้ายให้กว้างขึ้น และไม่ต้องมาเสียเวลาถอยโคน เมื่อถูกทิ่มเบี้ยริมกระดานในบางกรณี ซึ่งก็ประสบผลบ้างเล็กน้อย แต่ในปีพ.ศ. 2531 นายสุชาติชัยวิชิต เซียนป่อง ได้ปรับปรุงพัฒนาการเดินหมากรูปนี้ โดยใช้เรือมาสนับสนุนการคุ้มเบี้ยตำแหน่งขอไข่ และเบี้ยตำแหน่งชอช้าง ก่อนที่จะใช้โคนตัวซ้ายมือช่วยอีกแรงหนึ่ง และเพื่อเป็นเกียรติแก่นายสุชาติชัยวิชิต จึงเรียกรูปหมากนี้ว่า ม้าผูกโคนสุชาติ นับว่าประสบผลดีมาก และมีเซียนนักหมากรุกชั้นแนวหน้าหลายคน นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลาย ในปีพ.ศ. 2509 นายสมบรมสุข แชมป์หมากรุกไทย ได้พยายามค้นคิดวิธีการเดินถ่วงเม็ดสูงในแบบม้าผูกบรรลือโลก โดยใช้เม็ดต่ำ และยังไม่ต้องเดินเบี้ยหน้าเม็ดอีกด้วย ซึ่งเป็นการประหยัดการเดินหมาก และอำนาจของเม็ดยังใช้คุ้มเบี้ยหน้าม้าไว้ก่อนด้วย การเดินหมากชนิดนี้ต้องมีความอดทน เป็นการรอจังหวะของคู่ต่อสู้ ซึ่งนักหมากรุกที่ใจร้อนจะเล่นหมากรุกนี้ไม่ประสบผลนัก ครั้นในปี 2526 นายวิรัตเลิศมวลมิตร เซียนซง ได้นำหมากรูปนี้มาใช้บ่อย และได้ผลดีในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย และในปี 2532 นายเกียรติฟูเฟื่องมงคลกิจ เซียนหงอก ก็ได้นำมาทดลองใช้บ้าง แต่กลับไม่สู้จะได้ผลนัก เนื่องจากรูปแบบกระจายคุ้มเบี้ยไว้หมด 8 ตัว เป็นลักษณะการกระจายกำลังไปทั่วกระดาน แต่ก็ไม่สามารถรวมตัวกันได้ทันท่วงที เรียกรูปแบบการเปิดหมากชนิดนี้ว่า ม้าผูกบรรเจิดฟ้า หรือม้าผูกบรรลือโลกเม็ดต่ำ ในศึกขุนทองคำครั้งที่ 1-4 มีผู้เล่นหลายคน แต่ไม่ประสบผลสาเหตุเนื่องจากการแข่งขันสมัยนั้น ต้องแข่งขันกับเวลาด้วย จึงต้องเดินตัวหมากให้ไวขึ้น ทำให้ไม่มีผู้เล่นหมากรูปนี้ในขุนทองคำครั้งที่ 5 ย้อนหลังกลับไปในปี 2509 เมื่อนายสมบรมสุข ได้คิดค้นหมากรูปม้าผูกบรรเจิดฟ้าแล้ว ก็ยังนำทฤษฎีเปิดหมากใหม่ คือการใช้โคนตัวขวา แทนที่จะเป็นเม็ด และใช้เม็ดผูกโคนไว้ เรียกการเปิดหมากแบบนี้ว่า ม้าผูกโคนนำเม็ด โดยมีจุดประสงค์ที่จะบุกด้วยโคนทั้งสองตัว โดยใช้เม็ดไว้ป้องกันตัว ความคิดนี้ก็คล้ายๆกับม้าผูกบรรเจิดฟ้านั่นเอง เพียงแค่โคนไม่ต้องขึ้นไปตำแหน่งขุนพล ข้อเสียของการเดินโคนแบบนี้มีอยู่2ประการคือการใช้เม็ดขึ้นมาช่วยกันม้าไม่ได้ เมื่อตัวโคนนำเม็ดถูกสะกด ส่วนอีกประการเม็ดมีโอกาสถูกโจมตีและต้องการตัวคุ้ม รูปแบบโคนนำเม็ดได้แพร่หลายอยู่จังหวัดลพบุรี โดยนายมานะมั่นจิตจันทราเข็มเขตได้นำมาเล่นเมื่อปี 2526 นายสุชาติชัยวิชิตนำมาเล่น ปี 2531 นายสุรการวงนิน ปี 2532 นายวีรพลสุนทรพงษาธร และนายวิสุวัฒน์ธีรภาพไพศิษฐ์ ปี 2533 รูปแบบการเปิดหมากอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งในสมัยโบราณก่อนปีพ.ศ. 2478 ปรมาจารย์มูลได้เดินหมากม้าผูก ซึ่งยังไม่ได้จัดเป็นรูปเป็นร่างขึ้น นอกจากม้าผูกมาตรฐานของปรมาจารย์พลบจัดบันเถิง แล้ว ซึ่งรูปหมากนี้เรียกว่าม้าผูกนอกแบบ โดยในปี 2526 ถึง 2533 นายวิรัตเลิศมวลมิตร เซียนสงได้สร้างแบบม้าผูกนอกแบบนี้มา มีทั้งโต้ตอบกับม้ามังกร ได้ผลดี ม้ามังกร หรือที่เรียกกันว่าม้าโยงซ้าย มีลักษณะบังทางโคน ทำให้ในอดีตไม่ค่อยมีคนเล่น ซึ่งลักษณะดังกล่าวทำให้เม็ดและโคนต้องแยกพวกออกไป แต่ในปี 2526 เมื่อเข้ายุคสมัยขุนทองคำครั้งที่หนึ่ง นายปรีชาสินประยูร หรือม้าปรีชา นำมาคิดค้นปรับปรุงโคนและขุน ให้ได้ผลดีขึ้น แต่ก็เกิดปัญหาในการแปรขบวนล่าช้าไม่ได้ผลเต็มที่ แต่กลับทำให้มีผู้สนใจเล่นกันมาก ดังในปี 2531 นายบุญเลิศเสมสวัสดิ์ หรือน้อยลาดพร้าว และโอภาสเสมสวัสดิ์ สองพี่น้องได้ปรับปรุง โดยยึดแนวเม็ดผูกม้ามังกร และโคนขุนพลเป็นหลัก แต่โคนตัวขวายังว่างอยู่ กลับเป็นจุดอ่อนให้ถูกโจมตี และส่งกำลังไปเสริมไม่ทัน ล่าสุดในปี 2533 นายสุรการวงนิน หรือโคนสุรการ ได้พัฒนาการเดินม้ามังกรขึ้น โดยใช้โคนตัวขวามาเป็นโคนขุนพล และโคนตัวซ้ายผูกม้ามังกรแทนเม็ด และใช้เรือกดคุ้ม ช่องม้ามังกรอีกชั้นหนึ่ง นับเป็นการรุกรานที่รุนแรงมากทีเดียว แต่ปรากฏว่าเม็ดต่ำทางขวากลับเป็นจุดอ่อนให้ฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าม้ามังกรได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างมาก และนายสุชาติชัยวิชิตก็ได้พิจารณาถึงรูปแบบนี้ และเคยประสบผลสำเร็จมาแล้ว แต่นายวิรัตเลิศมวลมิตร ผู้ออกแบบม้าผูกนอกแบบ ก็สามารถสกัดกั้นม้ามังกรไว้ได้เสมอ ม้าคู่หรือม้าเทียม ในสมัยโบราณนั้นนิยมเล่นกันมากกว่าม้าโยงหรือม้าผูก เพราะเดินตัวหมากขึ้นได้เร็วทำให้เรือทั้งสองผูกกันได้เร็วด้วย ดังนั้นลักษณะการเปิดหมากม้าเทียมครั้งแรก จึงมีชื่อว่าม้าเทียมโบราณ ม้าเทียมเรียงพล และม้าเทียมนอกแบบอื่นๆ ซึ่งยังไม่เป็นรูปมาตรฐาน ในปี พ.ศ. 2478 ในการชิงแชมป์หมากรุกที่สนามหลวง ปรมาจารย์พลบจาดบันเถิง ได้แสดงม้าเทียมนอกแบบ หรือม้าเทียมโบราณ ในการแข่งขันครั้งนี้ และปีต่อมา พ.ศ. 2479 ปรมาจารย์พลบจาดบันเถิง ยังได้แสดงม้าเทียมเรียงพล สู้กับนายโหมดเรือสำปั้น ซึ่งเล่นแบบม้าเทียมขุนพล ผลออกมาเสมอกัน ในปี พ.ศ. 2491 อาจารย์ล้วนเปรมปรีได้สร้างรูปแบบม้าเทียมมาตรฐานขึ้น และก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะม้าเทียมเรียงพล ของปรมาจารย์พลบได้ ครั้นในปี 2509 นายสมบรมสุขได้คิดแบบม้าเทียมโคนผสม โดยนำโคนทั้งสองตัวขึ้นสูง สามารถเสมอกับม้าผูกอิทธิฤทธิ์ของเรือเอกรู้ศรีธรรมได้ ในปี 2506 นายจำเนียรสิงหผลิน ได้พัฒนาปรับปรุงม้าเทียมมาตรฐาน โดยใช้โคนตัวซ้ายทำโคนสุรการ กลายเป็นรูปม้าเทียมอิทธิฤทธิ์ ได้ผลเพียงเสมอกับม้าผูกขุนพลคู่ของนายอำนาจธนโสพลเท่านั้น ต่อมาในปี 2508 นายสมบรมสุขได้แสดงแบบม้าเทียมโคนนายผล นายผลสุขาได้ใช้โคนตัวขวาไปแทนตำแหน่งม้าผูกตัวขวา เป็นการป้องกันเบี้ยสูงทางปีกขวามาตั้งแต่ปี 2477 ซึ่งนายสมบรมสุขได้มีความคิดเช่นเดียวกับนายผลสุขา แต่บางครั้งกลับมีโอกาสบุกทางปีกขวา โดยใช้โคนตัวดังกล่าวนี้อย่างได้ผลหลายครั้ง สำหรับม้าเทียมสลับซ้าย อันมีลักษณะเป็นม้ามังกรสลับก็ยังมีการเล่น เนื่องจากตำแหน่งโคนตัวซ้ายและตำแหน่งขุนไม่เหมาะสมจะเป็นฝ่ายรุก แต่ในปี 2506 นายจำเนียรสิงหผลิน ได้ปรับปรุงโดยใช้โคนตัวซ้ายเป็นโคนขุนพล และใช้เรือแทนที่โคน ควบคุมช่องโคนตัวซ้ายไว้ ทำให้มีประสิทธิภาพขึ้น ม้าอุปการคือม้าที่เดินไปข้างกระดานในโอกาสแรก เป็นตัวทางซ้ายหรือทางขวาก็ตาม โดยอ้างว่าม้าอุปการนั้นเป็นม้าที่ปล่อยออกเพื่อแสดงแสนยานุภาพของเจ้าของนคร ซึ่งเกมของม้าอุปการในการแข่งขันเพิ่งปรากฏในปี 2506 นายสมบรมสุขแสดงม้าอุปการขวา โดยใช้เม็ดช่วย ปรากฏผลเสมอกับม้าเทียมมาตรฐานของนายจำรัดไฟฟ้า ในปี 2509 นายเฉลิมพันธ์แพทยารักษ์ อดีตแชมป์ประเทศไทยก็แสดงเกมของม้าอุปการขวาไว้ แต่ไม่สามารถต้านทางม้าเทียมโคนนายผลของนายสุรการวงนินได้ และในขุนทองคำครั้งที่ 1-5 ปีพ.ศ. 2526 ถึง 2533 ก็มีผู้นิยมเล่น เช่น นายวิรัตเลิศมวลมิตร หรือเซียนซง นายมนัส ไหวพินิจพงศ์ หรือครูหวด นายไพศาลสับหง หรือเซียนบัง ละหรืออื่นๆ ส่วนม้าอุปการซ้ายนั้นไม่ปรากฏเกมในอดีต แต่ในปี 2506 นายบัญญัติรัตนพันรักษ์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้นำมาแข่งขันชิงแชมป์มหาวิทยาลัยได้สำเร็จเป็นคนแรก ต่อมาในปี 2533 นายบางแจ้งแจ่มยานก็ได้แสดงเกมม้าอุปการในขุนทองคำครั้งที่ 5 แต่ก็ไม่ประสบผล แต่ในเกมชิงชนะเลิศขุนทองคำครั้งที่ 5 นายสุชาติชัยวิชิต เซียนป่อง ได้พิชิตแชมป์ด้วยม้าอุปการซ้าย เรือมเหสวน ชื่อนี้ได้มาจากผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เป็นผู้ตั้งให้ในการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่ 1 ซึ่งนายสุรการวงนินเป็นผู้นำมาเล่น เป็นครั้งแรกและครั้งล่าสุดในปี 2531 และนายชวนแหล่งแซ่โง้ก็นำมาเล่น แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ และนี่คือประวัติของการเปิดหมากนะครับผม ครูพงษ์นำมาถ่ายทอดเป็นความรู้ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีใจชื่นชอบในกีฬาหมากรุกไทยนะครับ เพื่อจะได้รับความรู้นะครับ ได้เข้าใจในมรดกของไทยเรานะครับ เกี่ยวกับกีฬาหมากรุกไทยนะครับ ช่วยกันสืบสานกีฬาหมากรุกไทยนะครับ ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราไปนานๆนะครับ ส่งต่อสู่ลูกหลานในอนาคตนะครับ ได้มาฝึกฝนการเล่นนะครับ เป็นการพัฒนาสติสมาธิและปัญญานะครับผม ขอขอบพระคุณข้อมูลนะครับ จากตำราหมากรุกไทยของบริษัทสุรามหาราชนะครับผม ที่ได้เขียนเป็นตำราและบทความไว้นะครับ ทำให้พวกเรานะครับได้มา เรียนรู้ได้มาศึกษากันนะครับผม หากชื่นชอบในคลิปนี้ชื่นชอบในช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับผม และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูพงษ์ก็ต้องขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ